สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Patong Talk ค่ะ แล้ววันนี้ดิฉันจินตนามิ่งช่วยประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตอง รับหน้าที่ดำเนินรายการพิธีกรค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะถ้าพูดถึง ป่าตองนะคะ เราก็จะนึกถึงชายหาดที่สวยงามนะคะ และในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงเนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นมีกิจกรรมมากมายในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนายกเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองค่ะ มาร่วมทอล์กกับเราค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายกค่ะ
สวัสดีค่ะ ออยลี่
ค่ะ ท่านนายกคะวันนี้นะคะในรายการ Patong Talk เนี่ยออยลี่เชิญท่านนายกมาเพื่อที่จะอยากให้ท่านนายกเนี่ยได้ประชาสัมพันธ์โครงการที่จะถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
ขอก่อนพฤศจิกาสักวันได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะคะ สามสิบเอ็ดตุลาคมค่ะ
อ่าสามสิบเอ็ดตุลานะคะ
ใช่ มันเป็น เอ่อ วันเพ็ญเดือน สิบสองนะคะ
อ่า
พี่น้องคนไทยคงไม่ลืมลอยกระทงค่ะนะคะ
อ่าลอยกระทงนะคะ
งานลอยกระทงที่ป่าตองก็มีนะคะ เราลอยกระทงกันที่ชายหาดป่าตองเลยค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานเหมือนทุกปีเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าขอว่าพอร่วมงานกันเสร็จแล้ว รุ่งเช้าวันที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมมาป่าตองกันอีกครั้งหนึ่งแต่เช้าเลยมาช่วยกันเก็บขยะจากกระทงของเราอะค่ะ
อ่า แล้วทีนี้ในส่วนของงานประเพณีลอยกระทงในปีนี้ค่ะ เราถือว่าเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะท่านนายกคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ภูเก็ตนะคะ ก็เราได้รับผลกระทบจากโควิดระบาดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวต่างชาติซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวหลักของเรายังเข้ามาภูเก็ตไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทยค่ะนะคะ เราก็พยายามบอกนักท่องเที่ยวไทยว่าเฮ้ยภาคใต้นะภูเก็ตนะ เราก็มีงานลอยกระทงเช่นกันนะคะ
ค่ะ
ก็ปีนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างจากลอยกระทงในแม่น้ำนะคะ
อ่า
ในขุมในบึงในอ่างต่างๆวันนี้มาลอยกระทงชายทะเลกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ลองดูสิคะว่าประสบการณ์ลอยกระทงที่ทะเลน่ะเป็นอย่างไรค่ะ
แล้วนอกจากนี้ค่ะที่ทราบมาว่าในวันที่หนึ่งถึงแปดพฤศจิกายนค่ะ เรามีอีกหนึ่งงานนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ
นี่งานหลักของ
อ่า
เทศบาลเมืองป่าตองเขาเลยค่ะนะคะ
ค่ะ
เราจัดมา ยี่สิบ สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะคะ ปกติจะเป็นเอ่องานเปิดฤดูการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตณหาดป่าตอง แต่ปีนี้ค่ะเราต้องการกระตุ้นการท่องเที่ยวของป่าตองนะคะ
ค่ะ
เราขยายไปอีกสามวัน ก็จะเป็นวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดพฤศจิกาค่ะ งานเปิดฤดูการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตณหาดป่าตอง มาดูกันนะคะว่าป่าตองจัดงานจะอลังการแค่ไหนนะคะ จะมีสิ่ง เอ่อ ที่จะให้ท่านได้มีความสุขสนุกสนานอย่างไรเนี่ยต้องมากันเลยค่ะนะคะ แล้วก็ขณะที่ยังไม่ถึงวันที่หนึ่งนะคะ ทุกท่านถ้ามาป่าตองวันนี้ท่านสามารถมาเช็คอินล่วงหน้าก่อนใครได้เลยค่ะ
อ่า
ว่าเรามีจุดเช็คอินสวยงามอย่างไร แล้วก็ ในงานเปิดฤดูการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะคะ ถ้าท่านได้มาเช็คอินก่อนแล้วไปอวดเพื่อนว่า เอ้ย ฉันมาแล้วนะนี่ฉันเช็คอินแล้ว เธออย่าลืมไปนะเช็คอินที่หาดป่าตองค่ะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงแปด
แล้วก็งานเปิดฤดูการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตณหาดป่าตองเนี่ยครั้งนี้เรามีคอนเซปต์งานยังไงบ้างคะที่จะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะอ่า
อ๋อเอ่อมันก็เป็นโจทย์ที่ป่าตองต้องคิดอะค่ะทุกทีเราก็จัดงานสำหรับ
อ่ะ
เออ เอ่อ เป็นการดึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้
ค่ะ
ให้เข้ามาเที่ยวบ้านเมืองเรา แต่เที่ยวนี้เราต้องเป็นการดึงคนไทยค่ะ ให้มาเที่ยวบ้านเมืองเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ เอ่อ บุคลิกของงานเปิดหาดของป่าตองก็จะเปลี่ยนไปเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องมานั่งทำรีเสิร์ชกันว่า เอ๊ะ คนไทยชอบอะไรนะนะคะ ตอนนี้จุดเช็คอินค่ะเป็นเป้าหมายหลักของนักท่องเที่ยวไทย
ค่ะ
แล้วเรามีจุดเช็คอินมากมายนะคะ ส่วนที่สองเราก็มีความรู้สึกว่าวันนี้ทุกคนอยากมีประสบการณ์แปลกใหม่นะคะ ป่าตองวันนี้เรามีจุดเป็นโซนให้เลยนะคะ เราเรียกว่า Lady Zone ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนต้องมาดูซิว่า Lady Zone ของป่าตองเป็นอย่างไร
อ่า
ท่านสามารถที่จะมีอิริยาบถอะไรของท่าน ซึ่ง เอ่อ เราไม่ให้ผู้ชายเข้าอ่ะนะคะ
อ๋อ
อันนี้ไม่ให้ผู้ชายเข้า
<laughs>
แต่ว่าท่านอาจจะพาแฟนมาได้ในแง่ถ่ายรูปเสร็จแล้วถ้าการที่พักผ่อนหย่อนใจตามปกติ
ค่ะ
เราไม่ให้ผู้ชายนะ ผู้ชายอนุโลมแค่มาถ่ายภาพนะคะ นอกนั้นก็เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย แต่ท่านผู้คุณผู้ชายไม่ต้องเสียใจนะคะ ออยลี่นะ
อ่า
เรายังมีพื้นที่ที่ให้ผู้ชาย
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ชายกล้ามมัดๆนะ
โอ้โหอันนี้จะมีโซนด้วยใช่ไหมคะ
มีเลยค่ะ มีเลยค่ะ
โอ้น่าสนใจมากเลยอ่ะ
นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า healthy boy นะคะ
อ่า
คุณต้องมางานแล้วก็มาหาให้เจอว่า lady zone มันอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็ healthy boy มันอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็จุดเช็คอินต่างๆ
ค่ะ
อยู่ตรงไหน ถ้าคุณไม่ครบขาดทุน
อ่า
นะคะ ต้องมาอีกเป็นรอบที่สองค่ะ นะคะ
แล้วก็งานเปิดฤดูการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตหน้าป่าตองครั้งนี้คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าไวลี่เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่กล้าใส่ชุดว่ายน้ำมา Lady Zone ได้เลย
Lady Zone เลยค่ะใช
ค่ะสอง two piece ก็ได
่ เออได้ค่ะ
้นะส่วนตัวนะคะแล้วก็จะมีมุมของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะรอบนี้
ได้ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เราก็แบ่งพื้นที่ให้กันเพื่อที่จะให้ เอ่อ คือเราเข้าใจอะว่าบางทีความต้องการของน้องๆผู้หญิงก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวบางครั้งอะนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะพื้นที่ของผู้หญิง
อ่า
อย่าลืม อย่าลืมพาตัวเองไปอยู่บนพรมแดงค่ะ
เออ
นะคะ วันนี้ป่าตองจัดให้ค่ะ
อ่า
มีพรมแดงให้ท่านมาจิกเท้าถ่ายรูปกันค่ะ
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าแต่งตัวสวยๆใช่ไหมคะแล้ว
ใช่เลย
วันนี้อยากเดินพรมแดง
ต้องมาที่ป่าตองค่ะ
ก็มาได้เลยที่ป่าตองนะคะ
เรามีช่างภาพให้ด้วย ถ้าใครไม่มีช่างภาพเดี๋ยวเรามีช่างภาพให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามีช่างภาพให้ด้วยค่ะ
อ่า ค่ะสุดยอดมากเลยค่ะ
นะคะ
แล้วก็แล้วก็ในส่วนของ
อ่าฮะ
ทราบมาว่าก่อนหน้านี้เรามีงานในส่วนของลอยริมเล
อ่าฮะ
แอดป่าตองอะค่ะทีเนี้ยค่ะในงานเปิดฤดูการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตณหาดป่าตองเนี่ยมุมถ่ายรูปของจุดเช็คอินก็จะมีเพิ่มแล้วก็เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ เรามีเปลี่ยนไปหลายจุด แล้วเดี๋ยวมาดูนะคะ บางอย่างมันมีของเดิมอยู่แล้ว แล้วมันก็มีลูกออกมาอีก
อา
ต้องมาดูว่าลูกอะไร
ทีนี้ไม่บอกใช่ไหมคะลูกอะไร <laughs>
ไม่บอก ไม่บอก ต้องมาดูว่ามันจะมีลูกอะไรที่เกิดมาเพิ่มเติมบนหาดทรายของเราค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมหลายท่านที่มาถ่ายภาพกับจุดเช็คอินก่อนหน้านี้นะคะ ต้องมาติดตามชมค่ะว่าในส่วนของจุดเช็คอินที่เพิ่มมาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในส่วนของจุดเช็คอินที่จะขึ้นมาเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ท่านสามารถมาถ่ายภาพแล้วก็สามารถที่จะร่วมกันแชร์นะคะให้กับป่าตองได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะ แล้วทุกท่านคะ ตอนนี้ค่ะ เราได้ เอ่อ ขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการโรงแรม
ค่ะ
และก็ร้านค้าในป่าตองนะคะ ให้ร่วมงานกับเทศบาลป่าตองในงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวค่ะ เอ่อ แต่ละส่วนช่วยกันนะคะ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาและมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นห้องพักที่มีราคาถูกสำหรับคนไทยเลยค่ะ ท่านสามารถเปิดเข้ามาดูได้เลย แต่ละโรงแรมนะคะ สี่ห้า ดาวราคาพันกว่าบาทไม่ถึงพันก็มีนะคะ
อืม
ร้านอาหารก็อาหารถูกนะคะ แล้วก็คุณภาพดีเยี่ยม นี่ท่านมาดูเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายท่านอย่าลืมรีบจองนะคะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ นักท่องเที่ยวจะเยอะนะคะ
เรา อา
เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะมาตรงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ท่านจองก่อนล่วงหน้านะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าในส่วนของการจัดงานนะคะ แล้วรบกวนสอบถามท่านนายกในเรื่องของช่วงกลางคืนค่ะ เรามีไฮไลท์อะไรบ้างไหม้คะ
โอ
อา
ช่วงกลางคืนเราก็จะมีการแสดงนะคะของศิลปินทั้งศิลปินในพื้นที่ที่เป็นเด็กนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราให้โอกาสน้องเขานะคะ เพราะหลายคนเริ่ม เริ่มมีชื่อเสียง ก็เปิดโอกาสเปิดเวทีให้เขาได้ฝึกนะคะ เอ่อ ให้เขามีความมั่นใจสำหรับการแสดงออกต่อคนจำนวนมากๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีศิลปินที่มีชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงหินเหล็กไฟ ไม่ว่าจะเป็นน้องเน็ตซึ่งเป็น cover เสียงของพงศิษฐ์คัมภีร์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวง The Mocca
อา
แล้วก็มีอีกหลายส่วน ไอเนี้ยดิฉันไม่รู้จักนะคะ ต้องบอกตรงๆ เพราะเป็นนักร้องศิลปินใหม่ๆ แต่ดิฉันเชื่อว่าน้องๆคนไทยวัยอายุรุ่นลูกดิฉันเนี่ยน่าจะรู้จักนะคะ ก็ลองติดตามดูซิว่ามีศิลปินรุ่นน้องรุ่นลูกมาอีกหลายท่านเนี่ยมีใครบ้างนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องไม่ลืม อ่า เฟซบุ๊กของประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตองนะคะหรือถ้าใครอาจจะเป็นเพื่อนกับจี้หยอยแล้วไปดูในจี้หยอยป่าตองก็ได้ค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงนะคะ ที่เราสามารถติดตามได้ในช่องของ Facebook ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตองนะคะ
ใช่ ใช
สามารถติดตามข่าวสารนะคะ
่
ที่ของงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตณหาดป่าตองนะคะ แล้วคอนเซ็ปต์ปีนี้ชื่องานว่าอะไรคะท่านนายก
คอนเซปต์ปีนี้เหรอคะ
ค่ะ
โอลาลาป่าตองค่ะนะคะเราก็รู้สึกว่าคนมันก็เครียดมากอะนะคะกับบรรยากาศของการที่เคยเกิดโรคระบาดมาเมื่อต้นปี
<laughs> โอ้ นะคะ ค่ะ
แล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจตามมา เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่ให้ทุกคนผ่อนคลายนะคะ มาเที่ยวป่าตองก็โอลาลาป่าตองนะคะ
อา นะคะ ก็ถือว่าเป็น เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่สำคัญแล้วก็เป็นงานประจำปีของป่าตองด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะท่านนายกคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยค่ะ อ่า อยากให้ท่านนายกฝากกิจกรรม อื่นๆค่ะที่ที่เทศบาลเมืองป่าตองจัดด้วยค่ะ
เอ่อเดือนพฤศจิกายนเราก็พองานเปิดหาดเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีงานต่อเนื่องก็คือ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด
ค่ะ
ธันวาคม ซึ่งจะเป็นงานเอ่อเคาท์ดาวน์นะคะ
ค่ะ
งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
จนไปถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมของปี หกสิบสี่ ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แต่รายละเอียดของงานมีอะไรบ้าง เราขออุบไว้ก่อนนะคะ ท่านจะได้ค่อยๆทยอยติดตามข่าวสารของเทศบาลป่าตองค่ะ แต่เรามีแน่นอนนะคะ งานเคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ค่ะ แล้วในส่วนของที่ท่านนายกบอกว่าเรามีพรมแดงให้กับทุกท่านที่แต่งชุดสวยๆมาแล้วมาเดินในชายหาดป่าตองนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายรายการค่ะ เดี๋ยวเอลี่จะเชิญท่านนายกค่ะ ไปเดินพรมแดงให้เราดูค่ะว่าพรมแดงอยู่จุดไหนแล้วมีความสวยงามขนาดไหนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านนายกมากเลยนะคะ ท่านนายกเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วม Patong Talk กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และอย่าลืมติดตามนะคะ เดี๋ยวนายกจะไปเดินพรมแดงค่ะ
อ่าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราพาท่านนายกไปเดินพรมแดงด้วยกันค่ะไปค่ะ
วันที่หนึ่งถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนี้ อย่าลืมมาเดินพรมแดงที่หาดป่าตองกันนะคะ